ฮอดหน้าตลาดบางบอนแล้วครับ ฝนก็เริ่มเบาลงนิดนึงนะครับ เบาลงนิดนึงมันก็เบาบ้างหนักบ้าง ตามจังหวะแหละครับ เริ่มเซตหน้ากล้องมันมั่ว เอ้าบังมือเจ้าของ <laughs> มื้อนี้วันที่ สิบห้าครับ วันอังคารที่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบแปดครับ หกสิบแปด ตอนนี้อยู่หน้าตลาดบางบอน นะครับ ฝนตกแล้วครับ สงกรานต์มื้อที่สาม นะครับ คนก็บ่ทันได้มีนะ เพราะว่าปกติคนก็สิออกมาประมาณสวยๆแหละครับ แล้วก็ ประมาณสัก สามโมง สี่โมงแลง ห้าโมงคนก็สิออกมา มื้อนี้ก็ฝนตกชุ่มฉ่ำ นะครับหม้องนี้ก็คือสามแยก ตลาดบางบอน เดี๋ยวจักหน่อยสิเข้าไป ซื้อ ของในตลาดนี่แหละ ไปเฮ็ดข้าวเที่ยงกิน แต่ว่าตอนนี้ก็บ่ายแล้วล่ะบ่ายโมงพอดี บ่มีหยังมากมายครับ ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศซื่อๆวันสงกรานต์ฝนตกนะครับ อยู่แถวตลาดบางบอนนี่แหละ บางขุนเทียน จอมทอง บางขุนเทียนเฮานี่แหละถนนเอกชัยแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ